ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์นะครับ การที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของสุภะณเรือนของมิถุนแบบนี้ ก็ถือว่าชีวิตของชาวราศีตุลมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของความสำเร็จ สุภะคือเรื่องราวของความสุข ความเจริญ ความงอกงาม และก็การเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณ โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้ ก็จะส่งผลลัพธ์ด้านบวก ด้านที่ดี ให้แก่ชาวราศีตุลได้ขับเคลื่อนชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นบวกขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่ดาวศุกร์ของคุณยังติดตำแหน่งจุลจักรอีกด้วย เรียกว่านะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างในชีวิต หรือจะต้องมีจุดของการแก้ไขบ้าง แต่ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างก็เอาอยู่ เรียกว่านะครับจะสามารถขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ถึงแม้อุปสรรคจะเกิดขึ้นก็ตามนั่นเองและนะครับหลังจากวันที่ แปด สิงหาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของคุณ จะยกออกจากมิถุนเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกรกฎนะครับ ซึ่งราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำ ฉะนั้นการที่ดาวธาตุน้ำอย่างดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนราศีธาตุน้ำแบบนี้ ยิ่งส่งผลลัพธ์ที่ดี ส่งผลลัพธ์ที่จะกระตุ้นให้ชาวราศีตุลนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายขึ้นไปใหญ่นะครับ เพราะว่าความราบรื่นกันนะครับหรือรูปแบบของชีวิตที่ค่อนข้างจะรื่นไหลกว่าเดิมนั่นเองครับแต่อาจจะมีความอึดอัดกดดันได้นะครับจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เพราะเนื่องจากว่าเสาร์กับศุกร์เป็นคู่ศัตรูกัน และเสาร์เองก็ถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์เมื่อดาวโทษทุกข์เล็งกันถึงกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเรือนตนุรักษ์ของคุณก็ถือว่าชาวราศีตุลอาจจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจ มีเรื่องให้กังวล มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้เครียดเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะครับจังหวะที่ดาวศุกร์เจอดาวเสาร์เข้ามาเบียดเบียนแบบนี้ อาจจะทำให้เกิดเรื่องราวของการอึดอัดกดดันจากดาวเสาร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ว่าดาวศุกร์ของคุณโคจรร่วมเรือนกันกับดาวอาทิตย์นะครับเรียกว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สมพลกัน เมื่อมาอยู่ร่วมกันเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี support กันเป็นอย่างดียังเป็นจุดต่อต้านความทุกข์จากดาวเสาร์ได้อยู่ หรือเรียกว่าชีวิตของคุณยังขับเคลื่อนได้อยู่ และอีกอย่างหนึ่งอาทิตย์ของคุณก็มาจากภพลาภะหรือเรือนโชคลาภวาสนาอีกด้วยครับ เรียกว่านะครับทำให้ชาวราศีตุลนะครับถึงแม้จะมีเจอเรื่องอึดอัดอยู่ หรือเจอเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังได้รับตัวช่วยอย่างดาวอาทิตย์ที่มาจากลาภะทำให้คุณนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้น และนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวศุกร์ณตำแหน่งตรงนี้ยังติดตำแหน่งราชาโชคอีกด้วยครับ ราชาโชคก็คือยังมีจุดที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้คุณนะครับสามารถรอดพ้นจากทุกๆวิกฤตที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ซึ่งอีกอย่างนะครับการที่ดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนกรกฎแบบนี้นะครับทำให้นะครับแสงของพฤหัสส่องถึงเพราะว่าณตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งตรีโกณนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับพฤหัสเป็นห้าแก่กรกฎนะครับก็คือพฤหัสเป็นห้าแก่ดาวศุกร์นะครับส่งผลทำให้ช่วงเวลานี้ ของคุณนั้นนะครับกระตุ้นให้ดาวพฤหัสเข้ามา support ส่งแสงถึงทำอะไรก็มักจะราบรื่นและก็ประสบความสำเร็จต่อสู้กับดาวโทษทุกข์อย่างดาวเสาร์ไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีตุลก็ต้องบอกว่านะครับเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งอาทิตย์และก็ดาวศุกร์นะครับที่โคจรไปอยู่ในเรือนการงานแบบนี้ถือว่าการงานของคุณจะเป็นจุดของการลงตัวเป็นอย่างดีโดยเฉพาะจังหวะที่พระอาทิตย์โคจรอยู่แบบนี้นะครับเรียกว่าอาทิตย์มาจากเรือนของโชคลาภนะครับส่งผลทำให้นะครับเรื่องราวของการงานของคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะเจอทางออกอุปสรรคปัญหาต่างๆที่อยู่ก่อนหน้านี้จะได้รับการเคลียร์จะได้รับการสะสางจะได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นนะครับยิ่งนะครับอาทิตย์ณเรือนของกัมมะแล้วก็อาทิตย์นะครับตรีโกณกันถึงดาวพฤหัสแบบนี้ส่งแสงกันถึงแบบนี้นะครับซึ่งนะครับอาทิตย์และก็พฤหัสถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กันนะครับยิ่งตรีโกณกันแบบนี้ก็ยิ่งเกื้อกูลกันใหญ่เลยนะครับทำให้นะครับการที่ดาวอาทิตย์นะครับแถมยังติดตำแหน่งของมหาจักรอีกด้วยอยู่ในเรือนการงานของคุณก็ถือว่าการงานของคุณจะสามารถสำเร็จได้นะครับมีเกณฑ์การได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้มีเกณฑ์การที่คุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้เพราะตำแหน่งของมหาจักรก็คือต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องฝ่าฟันก่อนแล้วจะประสบความสำเร็จตามมาเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งหลังจากวันที่แปดนะครับสิงหาคมนะครับเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาอีกดวงหนึ่งอยู่ในเรือนกรกฎนะครับยิ่งนะครับส่งผลลัพธ์ที่ดีเลยทีเดียวเพราะว่าดาวศุกร์ของคุณมาจากราชาโชคอีกด้วยกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวของความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเข้าไปใหญ่นะครับเพราะช่วงจังหวะที่ดาวประจำตัวอยู่ในการงานถือว่านะครับตัวของคุณเองจะมีจิตใจในการฝักใฝ่ถึงความสำเร็จจิตใจในการต่อสู้ฝ่าฟันกับทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนั่นเองครับในจังหวะนั้นส่งผลทำให้การงานของคุณถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเป็นอย่างดีนะครับแต่นะครับอาทิตย์ของคุณจะอยู่ถึงเพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเพราะว่าหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีอาทิตย์หรือดาวแห่งโชคลาภจะออกไปจากเรื่องการงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะทำให้คุณนะครับมีจุดของการติดขัดได้บ้างหรือเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการช่วยเหลืออาจจะเจอจุดของการโดนดึงออกไปหรือล่าช้าออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับก็อาจจะมีจุดสะดุดติดขัดได้บ้างนะครับหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนเมษแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าอังคารในตำแหน่งที่แข็งแรงเข้มแข็งการเงินมีจุดของความสำเร็จการเงินมีจุดของการที่จะได้รับการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจนทำให้คุณมีการเงินที่มั่นคงเกิดขึ้นได้ตามหลักของการที่เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีคือเรื่องราวของการมั่นคงนั่นเองครับส่งผลทำให้การเงินของชาวราศีตุลมีความสำเร็จใครคาดหวังเงินก็จะมีเกณฑ์การได้เงินเกิดขึ้นนั่นเองแต่นะครับเนื่องจากว่าเจออิทธิพลของเงาพระราหูเข้ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้นะครับเรื่องราวของการเงินโดนบั่นทอนได้อยู่หรือเจออุปสรรคแล้วก็เจอจุดติดขัดเกิดขึ้นได้จากราหูนั่นเองหรือเรียกว่าได้เงินมาแล้วก็มักจะมีจุดของการถูกค้นทรัพย์ไป หรือเก็บเงินไม่อยู่เกิดขึ้นได้นะครับก็อดทนนิดนึงนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการหาเงินได้ก็จริงแต่ก็มีจุดของรายจ่ายที่เข้ามาทำให้เงินก้อนนั้นเก็บไม่อยู่ได้นะครับในจังหวะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าสิงหาคมนะครับแต่หลังจากวันที่เก้าสิงหาคมเวลาตีสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีดาวอังคารของคุณซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินจะยกออกมาจากเรือนของเมษได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็เข้าไปเป็นปลาอยู่ในเรือนของพฤษภนะครับแต่นะครับถึงแม้ว่านะครับอังคารจะเป็นปลาก็จริงแต่ก็ยังติดราชาโชคอยู่หรือยังติดเรื่องราวของความโชคดีอยู่ฉะนั้นไม่ได้เสียนะครับอังคารณตำแหน่งนี้นะครับก็จะยังทำให้นะครับการเงินของคุณก็ยังขับเคลื่อนไปได้เรียกได้ว่านะครับในเรื่องราวของถูกราหูค้นทรัพย์หรือการเก็บเงินไม่อยู่ก็เริ่มเบาขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ยังมาเจออิทธิพลของดาวมฤตยูแทนก็อันนี้ก็เหนื่อยอีก step หนึ่งนะครับเพราะเรียกว่าอิทธิพลของการเงินนะครับเจอศัตรูอย่างดาวพระมฤตยูนะครับเข้ามาเบียดเบียนก็มีจุดของการที่เรียกว่าเงินแตกได้หรือนะครับอยู่ๆนะครับก็อาจจะสูญเสียเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นแค่เรื่องราวของการสูญเสียนะครับเพราะว่ามฤตยูมันก็อาจจะให้ผลลัพธ์ด้านบวกเช่นเดียวกันนะครับก็คืออาจจะได้มาแบบฟลุกๆไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับซึ่งตำแหน่งณอังคารณตำแหน่งนี้นะครับยังติดตำแหน่งเป็นปลาหรือตำแหน่งที่อ่อนแอนะครับตำแหน่งที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่ายังมีจุดของการที่เรียกว่าติดตำแหน่งราชาโชคมาด้วยเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีอุปสรรคถึงแม้จะมีปัญหาถึงแม้จะมีรายจ่ายถึงแม้จะเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่จะทำให้การเงินของคุณถูกนะครับสกัดติดขัดอุปสรรคเข้ามาก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้คุณยากลำบากถึงขั้นเอาไม่อยู่นะครับเพราะสุดท้ายแล้วคำว่าราชาโชคก็คือจุดของการที่หาทางออกหาทางรอดเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็รอดพ้นไปได้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคารเช่นเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวอังคารของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนเมษนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคุณค่อนข้างจะอึดอัดหรือค่อนข้างที่จะกดดันจากคู่ครองอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวคู่เป็นเกษตรคือคู่มักจะข่มคุณนั่นเองครับนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวคู่เป็นเกษตรตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้านะครับค่อนข้างที่จะทำให้คุณชาวราศีตุลอึดอัดใจนะครับยิ่งดาวคู่ครองของคุณเจอราหูเข้ามาประกบด้วยทำให้นะครับความอึมครึมความไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับคู่จะเกิดขึ้นความน้อยอกน้อยใจระหว่างคุณกับคู่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งถึงแปดไม่เหมาะนะครับกับการที่คุณจะได้เจอใครที่ดีๆหรือจะเจอการสละโสดเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นเพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้อิทธิพลของดาวพระราหูเข้ามาหรือเจอคนที่ไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้เลยทีเดียวนะครับก็ต้องอดทนรอนะครับจังหวะให้อังคารออกมาก่อนจากการที่อยู่กับราหูนะครับก็คือวันที่เก้าสิงหาคมเวลาตีสี่นาฬิกาสามสิบสองนาที รอให้อังคารยกออกจากเมษเข้ามาสู่ในเรือนพฤษภก่อนนะครับจังหวะนั้นแหละครับสำหรับคนโสดก็พอลุ้นกับเขาได้เพราะว่าอังคารมาอยู่ในเรือนของพฤษภพฤษภซึ่งมีดาวศุกร์เป็นครองเรือนอยู่นะครับศุกร์นะครับกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรกันเมื่ออังคารมาอยู่ในเรือนคู่มิตรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเกื้อกูลกันมีโอกาสหรือมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจหรือคู่ที่เข้ากันได้คบหากันได้มีความที่จะเข้าใจกันได้สูงเหมือนมิตรเหมือนเพื่อนนั่นเองครับซึ่งนะครับถ้าเกิดคุณจะมีเกณฑ์การที่จะคบหากันแล้วแล้วก็ก็ต้องบอกว่านะครับจะเป็นลักษณะของการฉับพลันทันใดเหมือนดาวมฤตยูนั่นเองครับเพราะว่ามฤตยูจะให้ผลอิทธิพลกับดาวคู่ครองของคุณหรือเกิดเรื่องราวแบบปุบปับฉับไวกันเลยทีเดียวมีคู่ก็จะมีคู่แบบปุ๊บปั๊บคบหากันแป๊บเดียวแล้วกลายเป็นแฟนกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามฤตยูจะส่งผลลัพธ์แบบปุบปับฉับไวนั่นเองครับหรืออิทธิพลอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครนะครับที่มีแฟนอยู่แล้วจังหวะที่ดาวอังคารย้ายเข้ามาเรียกว่าตำแหน่งนี้ของคุณคู่ครองจะเป็นปลาหรือคู่ครองจะอ่อนแอนะครับยิ่งผสมกันกับดาวมฤตยูด้วยระวังนะครับอาจจะมีเกณฑ์การที่คู่ของคุณจะเจ็บป่วยได้หรือคู่ของคุณจะมีจุดของการที่จะเสียหายได้เพราะว่าภพเรือนพฤษภเป็นภพเรือนของมรณะเช่นเดียวกันนะครับก็ยังส่งผลลัพธ์ที่จะทำให้ชาวราศีตุลมีเกณฑ์การที่คุณจะเสียหายเกี่ยวกับในเรื่องราวของคู่ครองจะมีเกณฑ์การที่คู่จะเจ็บป่วยมีเกณฑ์การห่างไกลกับคู่หรือในช่วงเวลานี้จะมีเกณฑ์การที่อาจจะเลิกล้างกับคู่ได้เลยทีเดียวครับสำหรับใครที่คลอหองละแหงก่อนหน้านี้เมื่อดาวอังคารเข้าสู่มรณะและแถมเจอมฤตยูเขาบอกว่าความคาราคาซังจะสิ้นสุดลงหรือจะจบลงไปนั่นเองครับหรือต้องตายจบลงไปฉะนั้นก็ต้องระวังกับการที่อาจจะแตกหักกับคู่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับเพราะยิ่งนะครับมาดูกันกับตำแหน่งของดาวศุกร์ของคุณนะครับดาวศุกร์ของคุณก็ยังเจอดาวเสาร์ทำให้คุณคิดมากหรือมีเรื่องทุกข์ใจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนะครับตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปถือว่าสิ่งที่นะครับค่อนข้างต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตัวของคุณเองก็เจอดาวเสาร์เข้ามาเพ่งเล็งดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ทำให้ชาวราศีตุลอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจคิดมากคิดเยอะยิ่งดาวนะครับอังคารหรือดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในพฤษภแล้วด้วยนะครับภพมรณะแบบนี้ก็ยิ่งมีจุดของการที่จะแตกหักหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวครับซึ่งต้องบอกว่านะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักแต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีแฟนคนที่โสดอยู่ก็ลุ้นได้กับเขาแล้วครับโดยเฉพาะใครที่ติดตามหรือติดต่อกับคู่ทางออนไลน์เพราะว่าภพมรณะก็อาจจะเจอกันทางออนไลน์เกิดขึ้นได้นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมนะครับต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของคุณนั้นอาจจะเจอจุดติดขัดอาจจะเจอจุดสะดุดอาจจะเจอจุดที่คุณต้องแก้ไขและก็อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวการเงินก็อาจจะมีจุดของการรั่วบ้างติดขัดบ้างนะครับและก็การงานก็เหมือนกันนะครับอาจจะยังไม่ค่อยสุขสมหวังสักเท่าไหร่แต่ก็ยังขับเคลื่อนไปได้ ความรักก็ต้องระวังไว้นะครับเพราะว่ามีจุดของความรักที่มีปัญหาเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลอาจจะเจอปัญหาเยอะเจอปัญหามากนะครับแต่ก็ดูแล้วนะครับก็เอาอยู่แหละครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวภาพรวมของคุณก็ยังโคจรดีอยู่หรือว่าคุณก็ยังสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้อยู่นั่นเองครับฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่านะครับในเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปถึงขนาดที่เรียกว่าคุณไม่สามารถควบคุมและ control ได้นั่นเองครับ แล้วมาลุ้นกันใหม่มาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ